สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามๆครับงัวเอฟครับงัว พันธุกรรมดีๆครับโครงสร้างใหญ่ๆครับ กลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับวันนี้พบกันอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับหางัวงามครับเฟรมใหญ่ๆครับงัวที่คัดมาให้พี่น้องอย่างดีครับพี่น้องกลับมาอีกครั้งครับพี่เอสารคามนะครับวัวงาม อ่ะบ่เสียเวลาพี่น้อง ไปพบไปพ้อกับพี่ได้เลยครับผมพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะเจอกันเช้าวันอ่า
ครับ วันจันทร์
วันจันทร์เนาะ
ครับผม
ครับผมวันนี้พี่เอว่าได้งัวงามหลายแม่เลยเนาะ
แม่นครับมี
งัวทองก็มีเนาะ
ครับมีแม่สาวสองวัวทองสามแล้วก็เลือดลอยตัวน้อยตัวหนึ่งครับผม
อ่ะ งัวทองสาม เลือดลอยก็มีเอาพี่น้องพี่น้องวันนี้จัดเต็มเลยพี่เอหาเลือดลอยไหมพี่น้องเบิ้งของงามๆครับพี่น้องนี่
ครับผม ครับ ครับ
พิกัดตั้งอยู่ไสครับพี่เอเพื่อ
พิกัดตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามไอ้มาจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
ครับผม
อยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับพี่น้อง
อยู่ในตัวอำเภอเลยครับผมเขามาโทรหาอยู่อยู่อย่างกับรถตัดไง
อยู่เยื้องๆกับ โลตัสใหญ่แล้วพี่น้อง
ครับ
หรือสิโทรเข้ามาสอบถามเบื้องก้อนก็ได้นะครับพี่น้อง
ครับ
เอาพวกนี้ จัดเต็มจัดหนักครับของใหญ่ของงามครับ เล่นของน้อยว่าเป็นครับ <laughs> พี่เอนี่เอาแต่ของแท้เลยมาให้พี่น้อง อ่าเลือกสรรไปพัฒนาฟาร์ม เอาตัวแรกแหกมันเป็นไงตัวแรก
เอาตัวแรกตัวนี้นะครับผม
เอาแม่นี่เนาะ
แดงๆเลยครับผม
เอาพี่น้องตัวนี้แดงจนแสบตา ตัวบักเง่ได้ครับพี่น้อง เอาผู้ใดมองหาง่วงงามๆครับนี่พี่น้อง ป๊าดมาแดงเข้มมาแต่
ยินครับ
โอ้อยากถึงเหล็กเลยเนาะ <laughs> แดงเข้มเลยเนาะ
<laughs> แม่นครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกใครครับนี่
ตัวนี้เขาว่าเป็นโลหาสองศูนย์นะครับแล้วเป็นง้อเอฟหนึ่งนะครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์แต่ว่าตีเอกไม่เลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับตีครับมีมีใบความครับอาจารย์
อ๋อมีใบเนาะโอ้นี่ครับพี่น้องอ๋อ
แม่นครับแต่ว่าไอ้ใบเพิ่นบ่ได้ลงเป็นอัน
บนลงระบุซื้อเนาะแต่ว่ามีใบ
แม่นครับผม
เอฟ หนึ่งเนาะ
นะครับเป็นง้อเอฟหนึ่งครับ
อ่าพี่น้องมีเอ่อ ใบเพชรจากสมาคมนะครับพี่น้อง ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับลูก เอฟ เคเลย
อายุสิบห้าสิบหกเดือนนี่ครับผม
สิบห้าสิบหกเดือน
แม่นครับเป็นเม่นเลยครับว่าตัวเนี้ย
อ่าเป็นสัตว์แล้ว
แม่นครับเป็นเม่นเป็นเม่นแหละครับผม
เอาพี่น้องมีประจำเดือนแล้วเนาะ เฮ้ยพี่น้อง
ครับ
แดงเข้มหนาใหญ่ครับ
ครับร้อยสี่สิบบวกเลยครับหัว
สูงร้อยสี่สิบบวก
แม่นครับ
พี่น้องเอาหางว่างงามแบบกับคนรอๆพี่น้องเนี่ยเข้ากันเลยดิ
งามอีหลีครับหัวแม่นแดง
โอ้หนาครับ
ครับ
ว่าหน่อยยังขึ้นงามเลยแต่
หนาใหญ่แดง
หนาใหญ่ สีเม็ดสีเข้มเลย
ครับสีบักขามไปเลยครับผมบ่มีมันขาวเลยครับ
เออสีเม็ด บ่มีแป้วเลยเนาะ
แม่นครับหมอเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกครับเล็บก็งาม
นี่ครับพี่น้องนี่
ครับ
โอ้หางง่ายๆนี่ครับเอา ผู้ใดมองหาง่วงงามเขาสังกัดเขาคอกครับนมซีเนาะ
แม่นครับ
อ่าไม่มีติ่งครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวทายแผ่นหลังพี่น้องมึง
สวยเลยครับแม่น
พี่น้อง
หายากครับแม่สีจังซี่
แผ่นหลัง เม็ดสีงามๆครับพี่น้องเข้มๆเลยครับอ่าเป็นสีเม็ดมะขาม
ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่นครับผมวัดได้ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสอง
ว่าหน่อยนี่ครับเนี่ย
คือประกันไปร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องนะไอพี่น้องเบิ่ง อ่ะพี่น้องนี่เบิ้งหนางามๆครับพี่น้องนี่หนังหนาๆของงามนี่เบิ้งบ่เบื่อนะพี่น้องไทยกับบ่เบื่อ คนไทยกับบ่เบื่อพี่น้องนี่มันงามทุกส่วน
<laughs>
แล้วก็เข้มโบดนะครับพี่น้อง ตัวนี้พี่เอเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดแบงค์นะครับคลิปนี้
ครับผม
เปิดไปหกหมื่นเก้าครับผมต่อรองได้
หกหมื่นเก้า
แมนครับผม
เอ๊ะผมว่านี่เปิดลักเก้าสิบกว่าเด้ครับตัวนี้ เอาพี่น้องหกหมื่นเก้านะครับ
<laughs> ครับ
เป็นสาวน้อยอายุแค่สิบห้าเดือนนะครับพี่น้องนี่
หกเดือนสิบห้าสิบหกเดือนครับเป็นเม่นเหรอครับผม
อ่ะพี่น้อง เป็นเม่นแล้ว
แมนครับผมมาจากสิบแปดเดือนอ่ะพอดีครับทับได้
เบิ้งแผ่นหลังนะพี่น้องเอา ไอพี่น้องเบิ้งคักๆเลยครับ งัวที่มันมีการพัฒนาสายพันธุ์ครับเป็นวัว เอฟ หนึ่ง แดงๆหนาๆพี่น้องเอาไปทีเดียวจบเลย ตัวนี้เอาเป็นเป็นแม่บอกแม่คอกแม่รักเลยครับ หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
หกหมื่นเก้าพันบาทครับสูงร้อยสี่สิบนะครับ
หมุนให้อาจารย์ท่านนี้ครับผมหมุนหมุนทางอิบ
อ่ะพี่น้องเออหมุนทางเอ็มทางนี้ให้พี่น้องเบิ้งอะไรครับ
ให้อาจารย์ครับใส่แดด
เออให้พี่น้องเบิ้งทั้งสองฝั่งครับบ่มีแป้วเลยเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับ
โอ้ใหญ่งามเลยเนาะ
สวยมากเลยครับ
พี่น้อง งัวหน่อยนะครับนี่ สิบห้าเดือนครับพี่น้องนี่ เอาหาของสวยงามพี่น้องเขาสังกัดเขาคอกเขาฟาร์ม จูงไปมีแต่คนเหลียวน้ำเบิงเลยตัวนี้เนาะจูงน้ำบานนี่พี่น้องนี่คือได้มาแต่ไสตัวใหญ่แก
ครับ <laughs>
ตั้งอายุน้อยๆครับพี่น้องนี่ โอ้ มีเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับอ่าตามประวัติว่าเป็นลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะ
ก็มีมีใบเพชรอยู่แล้วครับว่าตัวนี้
มีใบเพชรอยู่แล้วครับพี่น้องตัวนี้ เปิดไปราคาหกหมื่นเก้าพันราคาต่อรองเลยนะพี่น้องเอา
ครับ
อยากได้โทรมาเลยนะพี่น้องสกิดมาตัวนี้ บ่ผิดหวังครับตัวใหญ่ๆสิ โอ้อ่อนซ้อนครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเบิ้งเล็บเบิ้งยังให้พี่น้อง งัวงามต้องเบิ้งกันยาวๆพี่น้องอ่านมซีครับ อ่าน้ำไตน้ำลางดีครับนี่แข้งขาใหญ่ ยืนกับงามนะพี่น้องนี่ หกหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องอยากได้โทรมาครับงัว แดงยังแสบตาครับสีเม็ดมะขาม แผ่นหลังกว้างๆครับ เอาแบบจุใจเลยพี่น้องเบิ้งกันยาวๆ
ไม่ใช่ขอได้เดี๋ยวผมไปถ่ายยูทูบผม
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมตัวต่อไปครับพี่น้องเป็นที่เด็ดเลยสาวน้อยให้กันพี่น้อง <coughs> เป็นงัวน้อยนะครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ลูกผู้ใดครับพี่
ลูกวิโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านครับพี่น้อง
วัว เอฟ สอง ครับอาจารย์
เป็นวัว เอฟ สองพร้อม
โอ้สวยมากตัวนี้ครับ
อ๋อพี่น้อง
<laughs> นี่ครับใครอยากเป็นเมียเป็นเมียพ่อครับ
เอาเบิ้งหนังข้อครับพี่น้องเอา บ่ได้มีการตกแต่งภาพได้พี่น้องนี่
ครับ
อ๋อยับเป็นยับครับพี่น้องหลังข้อ
เพราะว่าตรงๆครับขันฟ้ามือเขาเปิดสองไอ้เขาเขาเปิดแสนขึ้นนะครับ
เปิดแสนขึ้นนะรุ่นนี้เนาะแต่ว่านี่จัดโปรครับราคาต่ำกว่าแสนครับตัวนี้มีแต่แสนกว่านะครับลักนี่เพราะว่ามันยังไปอีกไกลครับตัวนี้วีโก้สองล้านอายุสิบสี่เดือน
แมนครับ ครับ ครับ
อ่าพี่น้องเบิ้งแข้งขาเบิ้งการพัฒนาสายพันธุ์ครับวัว เอฟ สอง นะครับ เบิ้งท้าย อ่ะโอกหางยังไงครับพี่น้องนี่ อ่าเบิ้งแผ่นหลัง อ่าไม่มีติ่งนะครับพี่น้องอ่าเล็บดี
ครับเต็มเลยครับงอตัวนี้
เล็บงามครับพี่น้องเอา
ครับ จัดทาจัดยังไงเลยนะครับผู้ใดเอาไปเฮ็ดประกวดกันเลยครับงอตัวนี้
จัดทา เออ โอ้สายประกวดได้พี่น้องอายุแค่สิบสี่เดือนนะครับลูกวิโก้สองล้านสูงประมาณร้อย
ครับ ครับ ร้อยสี่สิบบวกแล้วครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องต้องยืนห้านะครับตัวนี้พี่น้องโอ้ขอยืนห้า
มันตัวใหญ่มันหนามันโอ้มันสมุดไปเบิดเลยครับตัวนี้
นี่พี่น้อง โอ้
เรื่องสวยสวยเบิดทุกอย่างครับ
อ่าสวยถูกหมองเนี่ยเบื้องหน้าพี่น้องเอา อายุแค่สิบสี่เดือนเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เป็นลูกวิโก้สองล้านนะครับ
ใบเอฟมีขายด้วยครับผมเป็นแบรนด์ของฟาร์มผมเองนะครับ
เป็นแบรนด์แรกของเอเลยเนาะ
แม่นครับ ได้แน่นอนครับ
ครับพี่น้องเอานี่แผ่นหลังกว้างๆครับนี่
ใบครับผม
โอ้เป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับพี่น้อง อายุแค่สิบสี่เดือนนะครับ
แม่นครับงามมีดีครับผม
ตัวนี้เปิดไปในราคา
เก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง แต่ปกติปีที่แล้วแสนกว่าได้เลยเนี่ยพี่น้อง
แม่นครับ
เอาพี่น้องตัวนี้มีแสนกว่า
บ่บ่บ่ปีที่นี่แหละครับไขมาอยู่กับมือมือคนอื่นนี่กับแสนกว่าครับว่าว่าตัวนี้
แมนกันเพิ่นเอาไปทำเนื้อทำตัวจังหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ให้มันกิ่งเกียงจังหน่อยพี่น้องอาจจะแสนกว่าขึ้นครับตัวนี้ เพิ่งอายุสิบสี่เดือนครับพี่น้องตัวนี้เปิดไว้ราคาเก้าหมื่นห้าพันบาท ราคาต่อรองได้เลยนะครับพี่น้อง
แม่นครับผมต่อได้ครับผม
การส่งกับพูดคุยกันได้ครับ
ครับ
ส่งทั่วประเทศนะครับ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวหมุนหมุนกับมาทางนี้เดี๋ยวครับอ่าให้พี่น้องในเบิ้งสองฟังครับอ่าเบิ้งการยางมันครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ้งง่วงงามเบิ้งโดนๆมาได้กับเบื่อพี่น้องนี่
แม่นครับ
เอาพี่น้องเบิ้งฟังนี่แบบที่นี่
ครับ
อ๋อพี่น้องสวัสดีง่วงงามครับ นี่แหละเป็นถึงบอกว่าให้เขาพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ
แม่นครับ
วัวตัวเดียวซื้อรถได้เป็นคันครับ นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้แค่สิบสี่เดือนนะครับพี่น้องอ่ามีใบเพชรนะครับ เป็นวัว เอฟ สอง เปิดไว้ในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับราคาต่อรองได้นะครับ ยิงง่ายของเราตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
บ่ว่าได้จัดยังหลายพี่น้องนี่มันนิ่งของมันเองครับ พี่น้องเอาเป็นสายประกวดได้เลยครับตัวนี้ โอ้ ผู้ใดมองหางัวงามนะครับ พี่เอสารคามจัดมาให้แล้วครับพี่น้องกว่าสิกว่าสิหาได้แต่ละตัวนี่หายากนะครับพี่น้องงัวงามนี่
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องแล้วก็ พูดคุยกันได้มาชมตัวจริงได้ครับพี่น้อง โอ้ทายยังไงกับเบื่อพี่น้องเนี่ย
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ ไปนะครับพาพี่น้องชมสายเท่าเนาะเอ่อพี่เอ
ครับผม
เป็นงวดเท่าเนาะ อ่าพี่น้องเป็นแม่เท่าหัวโลนสูงสูงพี่น้องป้าสูงตัวหัว คนจูงนะพี่น้องนั่นเท่านั้น
ครับ มันสิเขาร้อยห้าสิบอยู่เลยครับงวดตัวนี้
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
แม่นครับ
สถานะตัวนี้เป็นยังไงครับ
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งสี่เดือนกว่าครับ
เป็นเป็นแม่ทองกับเคสามหนึ่ง
แม่นครับ แม่สาวทองแรกครับ
เป็นแม่สาวทองแรกเลย
แม่นครับ
ลำตัวยาวๆครับพี่น้องเลย อ๋อแข้งขาไงพี่น้องเอาแม่เท่าครับพี่น้องเท่าบดๆครับนี่ อกหางใหญ่ๆสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
พี่น้อง อ่า อ่านมซีครับพี่น้อง อ่าไทยพี่น้องเบิ้งสุกส่วนนะครับง่วงงามต่อไปกันซ่าๆ อ่าเบิ้งแผ่นหลังครับ อ่ะงัวที่มีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้ <coughs> บ่ได้ระบุซื้อครับเพราะว่าเพิ่นผมไม่อยากบอกไหมครับคือขายเป็นเลือดผสมไหมครับ
โอ้ ขายไปเลยเป็นโซนเลยเนาะ
นะครับผมเลยบอกว่าคันไผอยากรู้ประวัติผมจะบอกฟังอ่านโทรมาเลยครับผมครับมัน
<laughs>
มันเป็น นั่นแหละครับมันเป็นเลือดลอยเลยครับแต่ว่าผมไม่อยากกั้นเพราะว่าตอนซื้อมา
โอ ครับผม
แม่แม่แม่เขาท้องเขาซื้อมาสองแสนแปด
อืม โอ้
ตอนตอนมันอยู่ในท้องครับผม
ครับผม
มันนี่ผู้เฒ่าเป็นบ่รู้จังยังครับเขา
ครับ
เจียนง้อเขาไปขอขอซื้อใบแม่เขา
โอ้ โอ้ ครับผม
สองหมื่นก็เลยก็เลยขายให้ให้ให้ก็เจ้าไป
อืม โอ
มัน้นี่วันผู้เฒ่าเขาบ่รู้เรื่องครับขายขายใบแม่เขาให้
ครับ ไปใบแม่เขาให้
ให้ให้ก็เจ้าไปเขาสองหมื่นก็เลย้คิดว่าซื้อว่าได้ได้ถือลงมาอีกสองหมื่น
โอ โอ
ถ้าที่เราบ่รู้ว่าใบน่ะมันมี
้ มันความสำคัญปานไหน
แม่นครับพวกซ้ำกับตัวว่ามันนี่แม่เขากับผสมติดยากไหมครับ
<laughs> มันมีที่มาที่ไปนะตัวนี้เนาะ ครับ
ก็เลยก็เลยขายไปครับก็เลยขายไป
อืม ครับผมอ่ะตัวนี้เป็นแม่เท่า
แม่นครับ
ท้องกับอ่า
ทองกับคิวสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผมสามสี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือน สามถึงสี่เดือน
สี่เดือนกว่าแหละครับผม
เป็นท้องแรกเลยเนาะ
เป็นทองแรกครับนี่ครับไป
สูงประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
นี่ครับลืมเอาไปให้อาจารย์เลย
อ่ะอันนี้นะครับ
อ๋อนี่ครับผม
นี่เนาะ
นี่ครับ
โอเคมีเอกสารใบหลอดนะครับพี่น้อง แต่ว่าบางทีเปลือกกระจับไปล่าห้องกับจิบบ่ได้พี่น้องเบิ้ง
แม่นครับ
อ่ะตัวนี้เป็นแม่เท่าท้องกับเคสามหนึ่งท้องแรกครับ
แม่นครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบขึ้นนะพี่น้อง
ครับประมาณนี้ครับผมลอย
ประมาณเนี่ยร้อยห้าสิบบวกลบ
ตีครับ ร้อยห้าสิบบวกลบครับผม
อ่าไม่มีตำหนิครับเป็นง่วงเปรียบใหญ่ๆครับพี่น้องนี่
ครับ
แข้งขาใหญ่ หนาลึก
ครับ
ตัวนี้พี่เอเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้านะครับเป็นแม่สาวแบบลำตัวยาวๆพี่น้องนี่อ๋อต้องค่ายไกลๆเลยพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องอ่า ตัวบอกแกนะพี่น้องอยากให้มาเบิ้งมาชมตัวจริงครับใหญ่กว่าในภาพอีกนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับกับเคฟสามหนึ่งสีเขาสี่เดือนเนาะ
แม่นครับบ่ครับสี่เดือนก็แหละครับ
โอ้สี่เดือนแล้ว
ครับสี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าแล้วพี่น้องเอา
จะเข้าสี่เดือนเครื่องครับผม
พี่น้องมันมัน สีเขาสี่เดือนครึ่ง
แม่นครับสี่เดือนครับสิบสามหมื่นสิบส้องหมื่นครับผม
โอ เอาเดี๋ยวย่างอ้อมไอ้หันหลังมาทางนี้นะครับผม ครับผมอ่าย่างพี่น้องเบิ้งนะครับ อ่าพี่น้องเบิ้ง การย่างครับ
สวยหนาครับตัวนี้
ไม่มีตำหนิครับพี่น้องนี่
หนาตึบเลยครับเครื่องดำเลยครับตัวนี้ครับผม
อ่าฟังนี่ เครื่องดำครับพี่น้องนี่
โบสนี่ครับผม
อ่าเงาๆพี่น้องรับเงาๆนี่ แม่สาวทองแรกครับกับเคสามหนึ่ง สี่เดือนกว่า
แม่นครับ
ไปรุ่นเอาพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เห็นยังเพื่อน เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าหัวตัวใหญ่ๆสิ
ยิบหนึ่งเดียว ไป
อ่ะพี่น้องนี่ อ่ะเมืองฟังนี่ครับบัดนี้ เจ็ดหมื่นเก้าได้พี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆเงาๆนี่
ครับ
ประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
ครับไม่คิดตัวทอง
ล้านเปอร์เซ็นต์มีคลิปวิดีโอการตรวจอ้าวเนี่ยยืนแล้วพี่น้อง
ครับผม ครับโอ้ยงามครับอาจารย์คนละ
อ่ะพี่น้องนี่ฮะไอพี่น้องเห็นทั้งสองฝั่งเลยไม่มีตำหนิครับบ่มีแผลบ่มีหยัง ไข่หนาๆครับพี่น้องนี่ เจ็ดหมื่นเก้าอีหลีเนาะ
แม่นครับผมเปิดไปเกมเหมือนเก่าครับ
ว้าวงัวใหญ่ดิพี่น้องดิ
ใหญ่สวยครับงอ
คือยังงัวเดือดลอยเนาะ
ตัวนี้ครับ แม่นครับครับมันก็เป็นเลือดลอยอาจารย์
ก็เป็นเลือดลอยเนาะ
ครับ
การผู้ใดว่าไม่เห็นก็สิว่าเป็นงัวเลือดลอยแล้วพี่น้องเนี่ย
ครับ
อ่ะ เอาราคาต่อรองเลยนะครับแล้วก็ การส่งก็ มี ส่งให้พี่น้องในทั่วประเทศครับไปสนใจก็โทรสอบถามได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปครับพี่น้องพาพี่น้องชมของใหญ่อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นแม่แบบไหนครับพี่เอ
ตัวนี้เป็นแม่ท้อง เค เอฟ
ท้อง
หกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปด
ครับหกเดือนแล้วครับ
หกเดือนไม่พี่น้องรับยาวๆครับพี่น้อง
ครับ
สูงๆนะครับตัวนี้น่าจะ
ไงครับร้อยห้าสิบ
ร้อย ห้าสิบห้าเนาะ
บวกแล้วครับผมแม่นครับ
ประมาณร้อยห้าสิบห้าพี่น้อง
ตีตั้งร้อยห้าสิบบวกครับแม่นครับ
ตีตั้มไว้เนาะพี่น้องตีตั้มไปร้อยห้าสิบบวกแต่ว่ามันน่าจะมีร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าประกันไว้ร้อยห้าสิบขึ้นละ
ครับ ไงไงครับครับผมแม่นเนี่ย
ตัวนี้ทองแรกเลยเนาะ
แม่นครับผม
เป็นแม่สาวทองแรกกับ เค หกแปด
ครับ
หกเดือนนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ้าว สูงสูงยาวๆครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆอ๋อมีเอกสารใบหลอดนะครับพี่น้องนี่
ใบเพิ่นกับมีดนะครับอาจารย์ แม่นครับเอกสารครบเบิดครับผม
อ่านี่ครับ เค หกแปด กาเรตครับพี่น้องนี่ อ่า อ่าวันที่ผสมสิบธันวาเนาะ
ครับ
คลอดยี่สิบเก้า ยี่สิบหกกันยายนนะพี่น้องอ่าพี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกกับ เค เอฟ หกแปด นะครับ
ครับ
สูงใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ใหญ่ครับผมเพิ่นจะมีห้อยลำปีแน่เลยครับผม
เบิ่งต้นจู อ่าพี่น้องเอาห้อยลำปีแทบจะสังเกตว่าเห็นครับพี่น้อง
ครับ ไม่เห็นแล้วครับผมมันเศร้าไปแล้วครับแม่นครับอันนี้น้อยครับผม
อ่าพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ สองสามจุดครับ อ่ะอ่าเดี๋ยวมีตำนี้บอกไหนเขาจะแจ้งพี่น้องเบิ่งแต่ว่า
เศร้าไปแล้วครับ แม่นครับแต่งามงามครับครับผมเลยใหญ่
นี่พี่น้อง ใหญ่ยาวเนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับผม
สูงใหญ่
คุ้มเลยครับ
ท้องกับเคอีกหกเดือนท้องแรกพร้อมสดๆอยู่
ราคานี่ ครับ
ตัวนี้เปิดไปอยู่ที่
หกหมื่นเก้าบาทไอ้หกหมื่นเก้าพันครับผม
หก หกหมื่นเก้าพันบาทดิ
แม่นครับ
ไม่พี่น้องวันนี้เปิดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นวันนี้หกหมื่นเก้าครับแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับงัวเฟรมใหญ่ๆแล้วก็ท้องเคหกแปดอีกหกเดือน อีกบ่กี่เดือนครับพี่น้องได้สองตัว อ่าลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องนี่ อ่าเบิ่งฟังนี่ อ่าฟังนี่ครับพี่น้องฟังนี่ก็ไม่มีตำหนินะครับ พี่น้องเบิ่งไปยาวๆนะครับพี่น้องแข้งขาดีก็จะมีตะล่องร้อยอ่าลำปีแทบจะมองไปเห็นพี่น้องนี่เป็นจุดน้อยๆครับนี่
ครับ
จากเบิ่งไกลๆครับ
โอ้ใหญ่ครับครับอาจารย์
ใหญ่เนาะ
ร้อยห้าสิบห้าน่าจะมีครับ
หกหมื่นเก้า อ่าพี่น้องงัวทองหกเดือนนะครับกับเคหกแปดครับ
ครับ
ราคาต่อรองได้นะครับผู้ใดอยากได้งัวงามเขาสังกัดเขาคอกเขาฟาร์มหรืออยากไปรุ่นนะพี่น้องรุ่นเพศเนี่ยโอ้คักเลยเหรอตอนนี้แม่สาวทองแรกครับสดๆอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปพาพี่พาพี่น้องเบิ่งสร้างเอ้ยบ่แม่นครับพี่น้องเบิ่งงัวคือเก่าแล้วพี่น้องมันตัวใหญ่ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็น F เอฟ สองเนาะ
สิบสองครับผม
พี่น้องนอกตั้งหลังตรงครับว่ามันงัวปูครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกผู้ใดครับสถานะ
ลูกเอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ตันบักคักเลยครับพี่น้อง สถานะเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนเหรอครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ท้องกับไผครับตัวนี้
ท้องกับอ่า เค เอส สี่เก้าแยกเพศครับผม
เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศ
ครับ
หกเดือน
เจ็ดเดือนแล้วครับผม
เจ็ดเดือนแล้วอ่าลูก เอ เค นะครับพี่น้องแต่ว่าท้อง
ครับ
เค เอฟ สี่เก้า
แยกเพศครับผม
แยกเพศหกเจ็ดเดือนแล้ว
ครับผมนี่ใบใบเพิ่นอย่างนี้อาจารย์
อ่าพี่น้อง เป็นเป็นท้องท้องที่ไหนครับท้องแรกปะ
ท้องแรกครับผม สาวท้องแรกครับผม
อ๋อ นี่ครับพี่น้องมีเอกสารนะครับพี่น้องแต่ว่ามีใบเพชรแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาพี่น้องขอเบิ่งได้กับพี่เอนะครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับนี่อ่า นี่เป็น นี่ครับเป็นทองครับผม
อันนี้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เนาะกำหนดคลอดเนาะ
แม่นครับนี่แยกเพศด้วยครับผม
นี่สิงหากำหนดคลอดสิงหาครับพี่น้อง
แม่นครับแยกเพศด้วยครับ
กรกฎาสิงหาอีกสองเดือนนะพี่น้องเอาเป็นรุ่นเลยครับพี่น้องนี่ตัวนี้ทองกับ
ครับ
เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศเจ็ดเดือนเป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับหนังหนาๆครับพี่น้องนี่ง่วงงามๆครับเฟรมใหญ่ๆสูงประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อย
ห้าสิบกว่าเนาะ
แม่นครับประมาณร้อยห้าสิบแล้วครับผม
ประมาณ ร้อยห้าสิบบวกแล้วครับพี่น้องเบิ่งหนอกตั้งครับแผ่นหลังกว้างๆนะครับว่ามันงวบกูครับตัวนี้
แม่นครับ
เอา โอ้ใหญ่ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพระเดี๋ยวถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับอ่าถ่ายกับย่างหนาพี่น้องเนาะนมก็สีเนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องนี่หางงามเบิ่งแผ่นหลังโอเคเป็นวัว เอฟ สอง นะครับท้องกับ เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศเป็นแม่สาวท้องแรกตัวนี้เปิดไว้ในราคาที่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้อง
ครับ
เป็นงัวงามครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆแล้วก็ท้อง เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศพร้อมอ่าพี่น้องผู้ใดมองหางัวงามเขาสังกัดเขาคอกเขาฟาร์มครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทถ้วนเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องจากงัวหลักสองแสนหมดแล้วประมาณนี้เนาะตัวนี้
เอฟสองนะครับ
เหลือ เป็น เอฟ สอง พร้อมแล้วก็ท้อง
ครับ อันนี้เปิดอยากขายซื้อครับง้อแม่ครับว่าจะเปิดอันสิบสองเนี่ยครับตอนแรก
เบือดอยากให้ อ่าแบ่งปัน แบ่งปันพี่น้องเนาะ
ครับ แบ่งปันครับเป็นง้อเอฟสองง้อสาวทองแหลกน้ำครับไง
ใหญ่นะพี่น้อง ทั้ง เอฟ สอง ครับทั้งแยกเพศพร้อมโอ้
แม่นครับ เพิ่งแยกเพศดีครับผม
ให้ครบชุดเลยพี่น้อง
ครับ
ทั้งเป็นแม่สาวท้องแรก
ครับ
พี่น้องตันตันหนาๆอ่ะเดี๋ยวหมุนหมุนจังรอบนะให้พี่น้องย่างให้พี่น้องเบิ้งอ้าวอ้าวเดินเดินเดินพี่น้องนี่ครับพี่น้องหนังหนาหนาย่นย่นครับเป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ ท้อง เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศอ่าเจ็ดเดือนพี่น้อง
ครับ
รอรุ่นกินดองเลยเลยครับพี่น้องนี่อ่ารุ่นเพศเอาผู้ใดมากง่วงงามครับเฟรมใหญ่ๆบ่ผิดหวังครับตัวนี้ วัวงามก็เริ่มกระแสกลับมาแล้วนี่
แม่นครับ
เริ่มเริ่มคนมองหาคนเล่นวัวงาม
หาแต่คนง่วงงามเลยครับตอนนี้ไปสี่นามมีแต่หาง่วงงามหมดเลยครับ
แมนพ น้อง หาวัวงามครับแย่งกันครับในตลาดด้วยกันว่าแต่เห็นงัวงามนี่
ครับ
<laughs> แย่งกันรอดครับพี่น้อง เพราะว่างัวงามในตลาดก็บ่ค่อยมีนะครับเข้าสนามบ่ค่อยมี
ครับ
อ่าพี่น้องไปหาอยู่ครับบ่ผิดหวังกับคอกของพี่สารคามนี่จัดหนักจัดเต็มแล้วก็คัดแตะของดีมีคุณภาพให้พี่น้องนะครับตัวนี้เป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ท้องกับ เค เอฟ สี่เก้า แบบแยกเพศเจ็ดเดือน อ้าวพี่น้องตันๆหนาๆเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ราคานี่ออกมาตัวแม่คือสิคักเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
<laughs> อีกสองเดือนครับพี่น้องเอาไปลุ้นเอา
ครับ
อ๋อมื้อนี้มีมี
มีเลือดเลือดลอยครับรับฝึกสมาธิครับผม
มีเลือดร้อยพร้อมพี่น้องเอาผู้ใดอยาก
ครับหาเดือนครับ
เข้ามาชมก็มาชมได้นะพี่น้องนี่งัวเลือดร้อยนี่วิธีการฝึกสมาธิของมันเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
อ่าพี่น้องต้องให้ยืน
แดงแป๊ดเลยครับผม
อาบแดดก่อน ให้มันนิ่งเนาะ
แม่นครับ
แดงคักเลย
หาเดือนครับผม
เป็นวัวเลือดร้อย
ครับ
อ๋อพี่น้องแดง แดงเข้มเลยนะพี่น้องแดงเม็ดมะขามเข้มเลย
ครับ
อ่ะ
ถ่ายมาหน้าตัดเลยครับผมแข้งขาไง
ครับพี่น้อง หนาๆตันๆเลยพี่น้องนี่
ครับ
อันนี้คือการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะพี่น้องอยากให้พี่น้องอ่าชาวบ้านเฮาเนี่ย
แม่นครับ
มีการพัฒนาสายพันธุ์มันก็สิเพิ่มมูลค่า
ครับนี่เป็นแบรนด์ผมเองนะครับผม
โอ้แบรนด์ของเอสารคามเลยเนาะ
แม่เพิ่นอยู่ข้างในครับผม
โอ้พี่น้องนี่
ครับ
เนี่ยอยากรู้วิธีการพัฒนาสายพันธุ์ก็มาสอบถามวิธีการเลี้ยงเลยนะครับกับเอสารคาม เพิ่นก็อยากให้พี่น้องพัฒนาสายพันธุ์มันจะได้เพิ่ม
เนื้อหนัง
มูลค่าเนาะเพิ่มเนื้อหนังมันจิ้มขั้นเพิ่มมูลค่าพุ่นละ
แม่นครับเนื้อหนังดีเลยครับ แม่นครับเลือดลอยอันนี้เป็นเลือดลอยอาจารย์
<laughs> ที่สำคัญ โอ้ยบอกได้ว่าตัวเท่าไหร่นี่หลังไม่ซะเนาะเป็นเรื่องไหน
ครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับผม
นี่คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้
แม่นครับโอ้สีนี่ไปซื้อใช้บ่เด้อครับบ่มีครับราคาเนี่ย
สีเข้มๆครับตัวนี้ตั้งต้นไว้นะพี่น้อง
สังเกตมีแต่แบบนี้มีแต่ขามขามสองเบิดครับนี่เป็นรูปจุดนะครับผมถ่าเอาไปนะครับ
โอ้ โอ้หาไว้เนาะ
ส่งไปแล้วครับผม
ตั้งไว้ที่
ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันตัวนี้ปกติมีหลักสองแสนครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับอีดีครับ
นี่แหละคือการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับพี่น้องมันเป็นเลือดร้อย
ครับ เลือดลอยมันต่างกันเลยครับกับเลือดผสม้
โอ นี่เลือดร้อยเปิดเส้นเลยครับพี่น้องนี่ เปิดไว้ในราคาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับต่อรองราคา
ครับ แม่นครับ นี่เลขเลขคุณอยู่นี่ครับเลขเก่าๆนะครับแม่นครับ
อ๋อเลขเก้าเก้าเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเลขเก้าเก้าอยู่ฝั่งนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่านี่ครับ
ครับเป็นแบรนด์ผมเองครับผม
อ่าฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนี่แบรนด์ของ เอ สารคาม เอ หกแปด
แม่นครับ
ครับแล้วก็เก้าเก้าเนาะ
แม่นครับผม
เป็นวัวเลือดร้อยครับพี่น้องนี่
แม่นครับสวยครับหนาตึบรีบ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุห้าเดือนครับ
ห้าเดือน เปิดไปอยู่ได้พี่น้องครับพี่น้องสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามต่อรองได้เปิดไว้ที่หนึ่งแสน
ห้าหมื่นห้าพันครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ
อ่าพี่น้องเป็นวัวเลือดร้อยอายุแค่ห้าเดือน
เพิ่นกินให้หนึ่งงามครับเพิ่นจ้องเสียครับฝึกสมาธิ
กำลังฝึกกำลังฝึกสมาธิครับ
แม่นครับ
อายุแค่ห้าเดือนพี่น้องนี่ โอ้ถือว่าวันนี้พี่จัดเต็มจัดหนักครับพี่น้องสำหรับคนมองหางัวงามครับพันธุกรรมดีๆของสายเลือดดีๆ อ่ะมีให้น้องพี่น้องมาชมเขามาแวะชมเลยนะพี่น้องมีต้นโตงามๆครับ นี่ครับ มีต้นหนาๆใหญ่ๆหนังหนาสายใหญ่ขึ้นบนบ่าของแท้เลยครับพี่น้องนี่
ครับ
โอ้เอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคมันๆคือเก่าละพี่สวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ